สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้า
เอาลงต่ำๆ เลยเด้อ เฮ้ย มึงเอา เออ
สวัสดีป้าลุงน้องดำ มื้อนั้นได้ภาษาน้องดำมื้อนี้
แจ้งข่าวร้ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
น้องดำ
สิไปไส สิไปซ่อมโทรศัพท์กูดิ อีหนาวมึง กูหลุดศูนย์อยู่เดียวนี่นะ
เออ รู้สึกกระตาพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์เป็นหยัง
นางบอกว่าอยู่ซื่อๆ ก็ตาย แม่นพี่น้องเอ้ย กำลังตัดต่อคลิปเรียบร้อย เครื่องดับ โอ้ย ฉันสิเป็นลม หากะมาแต่เมือง สิว่าได้สนะ เซ็งเด้ จักสิเสียปานใดอีก จักสิเสียหลายปานใด ไปสาดแบตกะบ่ติง สาดแบตกะบ่เข้า
มันกะบ่ได้ฮอด
กดเปิดเครื่องกะบ่ขึ้น โน้ต 20 นั่นแหละพี่น้องเอ๋ย เฮ้ย
มันกะบ่ได้ฮอดนะพี่น้องเอ้ย อยู่ซื่อก็ตายฮะ
จักสิเสียหลายปานใด เฮ้ย มีแต่เรื่องแย่ๆ หากะมาฮอดเฮือน เสือกสิได้ไปอีกเลย เสือกได้ไปอีกเลยแม่ แล้วก็มื้อนี้เฮามีเรื่องสิเซอร์ไพรส์น้องดำ เรียกน้องดำทางหลัง
น้องดำ
น้องดำฮู้อยู่บ่เด้ ฮู้อยู่ดำ
ฮู้อยู่ดำ
เออ สิไปเซอร์ไพรส์มึง บ่ได้บอก มีแต่โทรบอกว่ามาแม่ มา ข้ามาพาอยู่ทางถ่ายนี่ หืม
บ่ดำ บอกพี่น้องเอาแล้ว
ให้สิอยู่ท้าย
เฮาก็ได้
น้องดำนะมั้ง
แต่มึงอะไรอยู่ดำ
เดี๋ยวตะแคะดำนะ
มีแนวสิเซอร์ไพรส์น้องดำพี่น้อง เออ ตอนแรกว่าสิรอวันจันทร์พู้นแหละ ก็เลย โทรศัพท์ก็เลยมาตาย ก็ต้องได้ลบไปอีก ว้า ศูนย์เด้ พอจอย เก็บไปก่อน
สบายพี่น้อง
แล่นดิ้นบ้าบาบมาย่านโทรศัพท์ตาย ย่านบ่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง โอ้ย จนหงุดหงิด กูเสียจังได๋เด้ บาดนี้ว่า จับดูเฮ้ย จับโลด เออ หั่นแหละ กูเสียจังได๋เด้ว่า มาเพราะว่า
สวัสดีพี่น้อง
เปิดเครื่องก็บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์แล้วก็ได้ชาร์จแบตก็บ่เข้า คนขายเขาละฮู้เนาะ เออ เขาก็เลยว่าให้กดปุ่มมันสามปุ่มนะพร้อมกัน เวลาชาร์จแบตเข้ากดสามปุ่มนะพร้อมกัน มันก็เลยเปิดเครื่อง ก็เลยเปิดได้ ไปห้านมาเรียบร้อย โอ้ย มันหนาเสียหมาเลยว่ะ มันไฟไปเลย
เอาเลยพี่น้อง ถอยรถ เป็นยังไง
วางเลย เลิศ ก็เลยบ่ได้เสียจักบาทพี่น้องจ้า โอ้ย บุญหลาย จะแม่นมีแต่เรื่องแต่ราวมื้อนี้เนาะ เบิดเรื่องราวแล้วพี่น้อง บาดนี้เนาะ เข้าสู่เรื่องราวดีๆ ดีกว่า มีเรื่องที่เซอร์ไพรส์น้องดำ มันฮู้เรื่องอีหยังวะ ดำ มึงฮู้แล้ว
ยัง
ยัง ปะ ลงรถ ลงรถ ขึ้นมาอันเว้าอยู่เทิงรถ แล้วก็ลงรถแล้วมานี่ แต่แท้น่ะไปร้านซ่อมมาเรียบร้อยแล้ว ว่าสิให้เขาซ่อมเสร็จว่า กูเบิดเงินแท้ๆ ว่า ไป ลงรถคือเก่า
ลงรถนะ
สุดท้ายบ่ได้เสียจักบาท โอ้ย ดีใจ ดีใจ ขอบใจพวกน้องร้านขายโทรศัพท์เนาะ ที่บ่ได้คิดค่าบริการนะเนาะ เพราะว่าเฮาก็ซื้อแพงนะ โทรศัพท์เครื่องนี้กะเนาะ ไป ไปซื้ออันนั้นให้น้องดำก่อน มันบ่ได้ฮู้เรื่องใดเนาะ มาแล้ว มึงเซาสีหยัง
เลือกเอาเองดำ เออ บอกพี่น้องแล้ว เลือกเอาเอง
เลือกเอาเอง
ทาหน้าบ่นะ
ทาหน้าตัวนี้
สีหยังอันนี้
สีหยัง อ่านมาด้วยเลย เอ้า สีเทาบ่
เออ สีเทาเด้
สีเทา
สีเทาบ่
สีเทานั่นแหละมันงาม
นี่เทา สีจังซี่
ไผก็ยืนหน้าหอยไห้นะ ออกไปอยู่อันนั้นเด้ มาสองผัวเมียมื้อเช้านี่ อยู่โทรทัศน์
ไผ
คือกันกับเจ้า เพิ่นน่ะหอยไห้มาเอาอันเมียอยู่เพิ่นสมบัตินั่นเด้ อยู่วัดนคร เพิ่นมาซื้อเครื่องซอยได้ โทรทัศน์แน่ สองบานแน่
จักไผเฮาบ่ฮู้
แล้วเจ้าอันบอกมาซื้อแล้วว่า ซื้อแบก คนซื้อแบกเด้ บ้านนาห้วยไฮ
บ่จัก
เออ คนแนะนำมาซื้อ เขาก็ดีใจแล้ว
เออ เขาอาจสิเห็นในวิดีโอเฮามั้ง
อยากเห็นอยู่นั่นแหละ
เขาเจ้าอาจสิฮู้เฮา
เออ เออ นั่น
แต่เฮาบ่ฮู้ ดำ มึงเอาตัวใด
เดี๋ยวเอาดำมา เออ
เบิดตลาดก็มีแต่ร้านเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขายดี
แนะนำมาแล้ว จะได้เงิน
ว่าตัว
29,700
เอาตัวนี้มาเท่าไหร่นะ
ราคา
5,500
อ๋อ 5,500
5,500
ลดให้บักหำอีก 5,300
มาพี่ มาพี่ มาเบิ่งพัดลมพี่
มาเบิ่งพัดลม มันก็เอาพัดลมแน่เด้อ มันพอเฟยได้ไปส่งให้
มันบ่ได้ส่งดอก เฮาเอาเมือเองอันนี้
55 นิ้ว
นี่ นี่ นี่
เอา 18,000 เอานำเฮา
ฮาตารินี่เท่าใด
ฮาตารินะ 1,200 อันนี้เราก็
1,100 ก็บ่ได้ติ
1,100 ก็เอา
ดำจะแบบไหนก็แบบนั้นดำ
เอาตัวใหญ่สอง
นี่เอาไปว่า ตายแล้ว
เอาดำ
ตัวน้อยนะ ยี่ห้อหยังวะ โอ้ย มันมีแบบ
ยี่ห้อจำก็งามอยู่
ใช่ใช่
อันนี้ 800 อันนาตาลีน้อย ตัวน้อย ตัวนี้นะ 420 ตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้นำ เบิ่ง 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 ฮาตาริตัวนี้นี่
ตัวนั้น 1,300 ตัว
ตัวนั้น 1,300
ตัวนั้นมือจะ
ตัวนั้นเท่าใด
ตัวนี้บ่ ตัวนี้นะ 800
1,300 ຫຼຸດเท่าใดล่ะ
ตัวนี้ 1,300 ຫຼຸด 1,200 1,200 มาใส่ 800 ก็เป็น 2,000
พัดลมนะ ตัวนี้ก็ดีนะ
มันน้อยโพดนะ
น้อยแล้วเด็กน้อย มันบ่เป็นหยังดอก มีแต่เด็กน้อย
ดีสัตว์บ่
ดำเอาบ่ตัวน้อย เอาตัวใด
จ้า
ฮะ
สี่เลยแม่
สี่แล้วแม่
ตัวโลสุดท้าย
สี่ใส่ตัวใด ตัวนี้ซะ สี่ใส่ตัวนี้ซะ
เลย ได้หมักเลย
เบิ่ง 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 เบิ่งตัวนี้ก่อน อีหยังสุดๆ นี่ ชาร์ป อันชาร์ปนี่เท่าใด ชาร์ปนี่
นี่ ซับในแม่ขายอัน 1,200 ทางแม่ใส่แล้วมันจะเก่า เอาตัวใหม่ซะ เอาตัวทางหน้ามันจะงาม ซับกับพนา
บ่ได้
ฮาตาริ โอ้ เอาตัวน้อยนะบ่ดำ หึ
เอาเนาะ
เอาบ่ เอาตัวน้อยสอง ตัวใหญ่สองเนาะ นี่ เอาตัวนี้เนาะ
เอาเบิด
เออ ถูกเลย
เอาเบิด ตัวน้อยสองเนาะ ขายวิดีโอค่ะแม่นะ มันจะสิได้ขายดีค่ะ ฮะ เอาของข่อยดำขึ้น เอา เป็น 800 แล้วค่ะ
นี่แหละนี่ สี่โต
ตัวนี้สี่โต ตัวนี้นะ 1,200 ตัวนี้ 800 ตัวนี้ 2,000 ตัวนี้ 2,800
1,200 800
2,800 2,800
พอดี 2,000
แปด
2,800
แม่นละ
ตู้เย็น
5,300
พอดีเป็นเท่าไหร่
รวมเบิด
ยังมาเบิ่ง
2,800 กับ 5,300 7,100 บ่
8,100
เออ 8,100 ติ โอเค เท่านี้แหละ
5,300 8,100
8,000 นั่นแหละ
8,000 บ่ 8,000 ก็ถืกแต่นั่นเนาะ เอา เอา เอาซะ
ลดแลกแจกแถมคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย ฮ้านนี่นะ ใจดี
แม่น แท้พี่น้อง
เออ
เออ
ของเฮาลูกค้าประจำ
พี่น้อง
ประจำเด้
แม่น
เอาออกไปให้เฮาเด้อนะ อยู่รถ
อยู่รถบ่
เออ
ไม่ เอาออกไปรถบ่คะ ออกไปรถให้บ่ว่า
ลูกชายเรา
ราคาประจำตัวนี้
8,000 อันนี้เสื้อฟางนี่ มัดเฮาหน่อย ไปยืนตรงผู้ให้ ดำมาพี่ดำ ยังไปดู ดีใจอยู่ ฮะ
ดีใจ
มึงคิดอยู่ว่าเป็นของมึง ถูกไปยืนอยู่พู้น อ้าว โธ่ บักดำ
ดำมาสิ
อันนั้นก็พ่อกับแม่มึง ตัวใหญ่นั่น
น้องดำเพิ่นมาพี่น้องมื้อนี้ อันมึงก็พี่น้อง
ให้ได้ใช้
<coughs> พัดลมสี่โต
ตัวเย็น
พอดีเด็กน้อย เฮาก็เลย
สอง สาม
เด็กน้อย
สอง
อันนี้
ไปดำแล้ว
ดำอย่าไปนะ
เอาครับเด้อ
อันสี่คนมันอันนี้ บักน้อยสองโตหั้น แล้วก็พ่อกับแม่มันตัวนี้เนาะเฮ้ยจอย อันนั้นสิเป็นมึงบักกับผัวมึงจอย
เออ เด็กก็เป็นผู้ชายกับผัวไปแล้ว แม่น
อันนี้ก็บักดำ บักดำ แล้วก็บักยอด เออ พอดีแล้ว อันนั้นสิเป็นอันของบักขอดกับอีจอย สองผัวเมีย
แม่น
เอาขึ้นเลย ตั้งขึ้น เฮ้ย ตั้งขึ้นรถ เออ ตั้งมาหั่นละ สิโชว์ สิถ่ายรูปนี่
ดำพี่ดำพี่ดำ
ดำมาพี่ ເອົາມາໃຫ້ມັນເບິດເຮີ້ຍໂຕນະ. ເອີ ອ່ະ
ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງດຳ ນ້ອງດຳກໍດີໃຈພີ່ນ້ອງ.
<laughs> ນາງຈອຍບອກວ່ານ້ອງດຳກໍດີໃຈ. ພໍດີວ່າເອື້ອຍໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນ ທີ່ຝາກເງິນມາໃຫ້ກ່ອນໜ້ານັ້ນແຫຼະ 300 ນະ ໃຫ້ຄອບຄົວນ້ອງດຳ. ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິຊື້ພັດລົມໃຫ້ ແລ້ວກະຊື້ຕູ້ເຢັນໃຫ້ໃໝ່ເນາະ. ມື້ນີ້ເພິ່ນກໍຊື້ໃຫ້ແລ້ວ. ຕູ້ເຢັນເກົ່າມຶງຊິໄປໃຫ້ໃຜ? ຫຶ? ໄປເບິ່ງຊະກ່ອນເນາະ ໄປຖາມເບິ່ງອາຊະກ່ອນເນາະ. ຄັນລາວບໍ່ມີເລີຍ ຟັງ ກູຊິເວົ້າ ຄັນລາວບໍ່ມີແລ້ວເອົາໄປໃຫ້ລາວເດີ. ຄັນລາວມີແລ້ວກໍເອົາໄປໃຫ້ຄົນທີ່ເຂົາບໍ່ມີນັ້ນ.
ແມ່ນ.
ເຂົ້າໃຈແລ້ວ.
ແມ່ນວ່າ ຖ້າຄົນມີນະ ຖ້າເຂົາມີ ຖ້າເຂົາມີມັນຕ້ອງໃຫ້. ຖ້າເຂົາບໍ່ມີສັ່ງໃຫ້.
ສາວຈອຍບອກວ່າຖ້າເຂົາມີນະ ແມ່ນ ບໍ່ເອົາໃຫ້. ເອີ
ຖ້າແກ່ຍັງໄງເວີຍ.
ເອື້ອຍໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຝາກເງິນມາໃຫ້ ຂອງຂວັນປີໃໝ່ຊຸມເຮົາແດ່ ແລ້ວກະດຽວບັດເຮົາຊິໃຫ້ເບິ່ງດອກວ່າ ໄດ້ຜູ້ເທົ່າໃດຫັ້ນນະເນາະ. ແຕ່ນີ້ນ້ອງດຳນີ້ເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ນະ 300 ນະ ອັນ 300 ນະ ເຮັດບັນໄດ ເພິ່ນວ່າດິ ເຮັດບັນໄດອັນທາງຂຶ້ນເຮືອນ. ອີກ 200 ນະ ອີກ 200 ກັບອີກ 300 ນະ ຊື້ຕູ້ເຢັນກັບພັດລົມ ເພິ່ນວ່າ ຊິພໍບໍ່? ຖ້າມັນບໍ່ພໍເທົ່າໃດກໍໃຫ້ເຮົາຕື່ມໃຫ້ ຖ້າມັນເຫຼືອກໍເພິ່ນໃຫ້ເຮົາໃຊ້ເນາະ. ແລະເງິນນະເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ ສະຫຼຸບແລ້ວຄອບຄົວນ້ອງດຳນະ ເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ນະ ເທົ່າໃດກໍ 800 800 ເລີຍ ມັນແລກໄດ້ຢູ່ 100 ນະ ໄດ້ 2,920 ບາດ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປແລກຢູ່ນັ້ນເດ້ ມື້ນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຮັບຢູ່ທະນາຄານ ຄືເຮົາໄປຮັບຢູ່ນຳຕົວແທນຂອງທະນາຄານ ມັນກໍເລີຍໄດ້ໜ້ອຍ. ປົກກະຕິນະ ຄັນເອົາອອກມາຈາກທະນາຄານນະ ຄັນເຮົາຮັບມາເປັນເງິນຫຼຽນນະ ເຮົາມາແລກຢູ່ຂ້າງນອກ ມາແລກຕາມຮ້ານຂາຍທອງຂາຍຄຳແບບນີ້ ເຮົາກໍໄດ້ຢູ່ປະມານ ກໍຊິຫຼາຍກວ່ານີ້ ແຕ່ຄືວ່າແຫຼະເນາະ ເງິນຕອນນີ້ເງິນມັນລົງແຮງ ຈະວ່າໄດ້ໜ້ອຍຄືກັນບໍ່ຈັກ.
ມັນເຫົ່າ.
ເອີ ຢ່າໄປໄລ່ມັນເຮີ້ຍ ເຊີຍໆຢູ່. ນັ່ງລົງ.
ຄັບ.
ຂອບໃຈປ້າ.
ບອກນະ.
ຂອບໃຈປ້າຫຼາຍໆ.
ຂອບໃຈປ້າຫຼາຍໆເດີຄັບ ທີ່ສົ່ງເງິນມາຊື້ພັດລົມກັບຕູ້ເຢັນ.
ໃຫ້ຄອບຄົວນ້ອງດຳ.
ໃຫ້ຄອບຄົວນ້ອງດຳຫຼາຍໆ.
ດີໃຈ ດີໃຈແຮງ.
ດີໃຈແຮງແຫຼະ.
ມື້ນີ້ກໍເຊົາລົມແລ້ວ ເຊົາລົມແລ້ວ ບາດນີ້ມັນກໍຊິຮ້ອນແລ້ວແຫຼະ ຄັນມັນບໍ່ໄດ້ຮ້ອນກໍເອົາໄວ້ ກໍບໍ່ຕ້ອງໃຊ້ຫົວມັນ.
ເຮົາໄດ້ປລັກໄຟ.
ກູນະດີໃຈກວ່າມຶງດຽວນີ້ນະ ຄືໂທລະສັບກູນະ ມັນກັບຄືນມາ. <laughs> ຄັນໂທລະສັບກູບໍ່ກັບຄືນມານີ້ ໂອ້ຍ ຕາຍເດີ້. ອັນທີ່ຈິງນະ ເຮົາວ່າວັນຈັນພຸ້ນວ່າຊິມາຮັບອັນໃຫ້ນ້ອງດຳນະ ລະບາດນີ້ພັດໂທລະສັບມາຕາຍ ກໍເລີຍກັບຂຶ້ນມາອີກຮອບທີ 2 ນີ້ ຂຶ້ນມາໃນເມືອງນີ້. ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນສາດ ກໍເລີຍຮຽກມັນມານຳເລີຍ ວ່າຊິມາສ້ອມໂທລະສັບເລີຍ ແລ້ວກໍຊິຮັບເອົາເງິນ ແລ້ວກໍຊິຊື້ອັນຕູ້ເຢັນ ຊື້ພັດລົມໃຫ້ເລີຍວ່ານະ. ຕາມນີ້ເນາະເອື້ອຍເນາະ ດຽວເຮົາຊິເອົາໄປສົ່ງໃຫ້ພວກມັນຕໍ່ຢູ່ເຮືອນພຸ້ນລະ.
ເຖິງເຮືອນຄ່ະ.
ສົ່ງໃຫ້ເຖິງເຮືອນ.
ນ້ອງດຳ.
ສູຊິຢູ່ນອກຕິ? ພັດລົມນະເອົາເຂົ້າໃນກໍໄດ້ນະ.
ໄດ້ ດຳລົງນະ.
ມັນແໜ້ນ ມັນແໜ້ນຢູ່ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ກູຊິຈັບເບິ່ງ. ລົດພັດມາຕັນທາງໜ້າບາດນີ້. ຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂອບເອິກຂອບໃຈເອື້ອຍກັບອ້າຍຫຼາຍໆເດີ້ ທີ່ເມດຕາຄອບຄົວຫຼານໆ ແລ້ວກໍທີ່ເມດຕາຄອບຄົວເຮົາເນາະ. ດຽວເຮົາຊິເອົາອັນຕູ້ເຢັນເມືອສົ່ງໃຫ້ຫຼານ. ມີຄົນຢູ່ໃນລົດ. ເຮົາຊິເອົາອັນຕູ້ເຢັນເມືອສົ່ງໃຫ້ຫຼານກ່ອນເນາະ. ໄວ້ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງຈ້າ. ສະບາຍດີ.